สวัสดีครับ วันนี้เราก็กำลังจะไป ถ่ายรถลงเพจบ้ารถเก่านะครับ ซึ่งไม่ได้ถ่ายมานานมาก ตื่นเต้นมากๆครับ แบบว่า เหมือนวัยรุ่นกำลังแบบออกดอก อะไรวะ ดีใจมากกำลังจะไปถ่ายรถคันที่ อยากถ่ายมานานมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ เพิ่งเคลียร์ชีวิตตัวเองใหม่ แล้วก็ กลับมา รันระบบแบบปกติครับ ไปรอดูกันครับว่าวันนี้จะเป็นรถอะไร แต่บอกได้เลยว่าสุดมาก โคตรหล่อ หายาก สภาพดี สวยชิบหาย งงมาก ไปดูกันครับ นี่ครับ วันนี้พามาเจอ Tourer V ครับ มันคือ Mark ทู มองไกลๆนึกว่า Camry ไม้บรรทัด แล้วคือหล่อแบบชิบหาย detail เขาเยอะมากเลยนะเนี่ยปัดหลัง อันนี้คือรถย้ายมาหมดเลยนะ เอาตัวสเปค Tourer V ย้ายมาทั้งคัน weather guard หล่อมาก แล้วกระจกก็เป็น frameless ครับ ประตูเนี่ยลายขอบไปดูข้างนอกกันก่อน รถสีโคตรเงาอะ ดูภายใน นี่อันนี้ก็ร้องแล้วเนี่ย หัวเกียร์ Tom's เป็นถุงหนังหุ้ม พวงมาลัย Tom's ครับ ภายในเป็น Tourer V ดูกระจกลายขอบจ้าดู ล้อนี่ก็หล่อมากเลยนะสเปคเนี่ย ขอบสิบหก scuff plate หล่อมาก เนี่ยโคตรเรียบร้อยอะดูดิ นี่ของแต่งตรงรุ่น